สีผึ้งหมาบ้า
เหรอ
ทำไมถึงเรียกว่าสีผึ้งหมาบ้า ถ้าคนสมัยบรมโบราณคนแต่ก่อนแต่เก่าน่ะ ถ้ามันมีหมาบ้าหมาอะไรตามหมู่บ้าน เขาจะไปเอาเครือหมาบ้าน่ะ มาผูกกับคอหมา ให้มันหายบ้า
อืม อืม
แล้วเราก็เอาไอ้เครือหมาบ้านี่แหละ มาเป็นผสมใส่มวลสารในการหุงสีผึ้ง ก็จะกลายกันเรียกว่าสีผึ้งหมาบ้า
อืม อืม
ถ้าเราใช้สีผึ้งหมาบ้านี่ ให้เราทาอย่างนี้นะ ทาปาก แล้วให้เราแลบลิ้น แลบลิ้นอย่างนี้ เราไปเห็นใครแล้วเราแลบลิ้น มึงเสร็จกูแน่
อืม
มึงเสร็จกูแน่ไอ้นี่ไอ้นี่อย่างนี้นะเราต้องแลบลิ้น
อืม
แล้วแลบลิ้นเสร็จทาเสร็จเราไปพูดกับเขา คุณพี่ คุณน้อง เขาคานตอบโกน ให้เขาคานตอบเราโกนแล้วของนี่ก็จะเข้าตัวเขา เขาก็จะเกิดความรักความหลงเรา
อืม
แต่คนโดนสีผึ้งหมาบ้านี่ มันจะเหมือนคนปัญญาอ่อน มันจะเป็น
อืม
เหมือนคนเป็นคนปัญญาอ่อน แล้วน้ำลายก็จะไหลย้อยออกลงมา
อืม
แต่ทีนี้
นะ
มันถ้ามันมาเห็นเรานี่ มันมาเห็นหน้าเรานี่มันก็น้ำลายไหลย้อย เป็น
อืม
แต่ถ้ามันมาเห็นเราแล้วมันก็จะหาย
เนี่ย
คงแรง
แล้วมันมีผีมีพรายไหม
ไม่มี